ที่แรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ กับจิ๊กซอราคาแค่นี้นะครับ นี่เป็นจิ๊กซอขนาด600 วัตต์ของยี่ห้อเรียมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ตัดดีตัดคมน้ำหนักเบานะครับ ที่แรกซื้อมา300นะครับ ตอนนั้นนะครับส่งฟรีด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ จะตัดให้ดูนะครับ มันคมครับมันตัดได้จริงนะครับ นี่ ตัดได้ดีทั้งแนวตรงแนวโค้งครับท่านผู้ชมนี่เขาแถมให้มาครบชุดเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ไม้เนื้อแข็งนะครับหนาๆนะครับเนี่ยจะตัดให้ดู นะ นี่นะครับ ตัดดีเกินราคานะครับอ่ะ ท่านใดมองหาเลื่อยจิ๊กซออยู่นะครับไว้ใช้งานนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้าน DIY นะครับหรือว่าช่างมือใหม่มืออาชีพก็ใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบาด้วยนะครับ นี่นะยี่ห้อเรียมนะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อชั้นนำอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องมือช่างนะครับนี่ใครอยากมีไว้ใช้งานนะครับ น้ำหนักเบาตัดคม ตัดง่าย ตัดตัวดีทั้งแนวตรงแนวโค้งนะครับ ตัวนี้สามารถปรับเอียงได้ตั้งแต่0จนถึง 45 องศานะครับ ตัวนี้เขาจะแถมหกเหลี่ยมมาให้นะครับนี่น้ำหนักเบานะครับ ใช้ง่ายนะครับนะใครสนใจมีไว้ใช้งานก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ